สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่กบพามาเบิ่งบ้านน้อยหลังนี้ ป๊าดพี่น้องเป็นบ้านทรงไทยน้อย ตาฮักคักแม่กบคือมักแต่บ้านหลังนี้แหมพี่น้องบรรยากาศ ข้างทุ่งนาดีดีพี่น้อง อยู่ทุ่งนาพี่น้องเป็นบ้านของญาติของไตตันค่ะ เป็นญาติของไตตันร่มรื่นขนาดพี่น้อง ร่มรื่นขนาดเดี๋ยวแม่กบพาเบิ่งรอบๆบ้านพี่น้อง เป็นบ้านญาติของไตตัน นะบ้านทรงไทยหลังบ่ใหญ่เดะพี่น้องหลังน้อยๆแต่ว่าเป็นตาอยู่ค่ะทางนี้ก็สิเป็นต้นไม้อ้อมล้อมอ้อมรอบไป ค่ะเดี๋ยวแม่กบพาไปเบิ่งทางหน้าดีกว่าแม่กบเพิ่งจะย่างมาเลาะเบิ่ง เอ้าคือมักแรงแท้บ้านหลังนี้แหม คือมักแรงแท้ ป๊าดความฝันแม่ยายกบเลยเดะนี่ ค่ะ ความฝันแม่ยายกบเลยพี่น้องค่ะ เป็นบันไดขึ้นน้อยๆขึ้นไปนี่ค่ะ
อันนี้มันมีเตียงอยู่เด้
ข้างในก็จะเป็น ค่ะ ข้างในก็สิเป็น มุมนี้น่าจะเป็นห้องนอนมีหน้าต่างน้อย หม้องหั้นก็จะเป็นหม้องรับแขกแม่กบบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งของเพิ่นดอกค่ะเพิ่นเบิ่งแต่รอบนอกเนาะ พี่น้อง ก็จะปลูกต้นไม้ต้นหยังไว้ล้อมรอบเลยพี่น้องอยู่กลางทุ่งนาแหมพี่น้อง กลางทุ่งนาเลย ทางนี้ก็ไร่นา ทางนั้นก็ไร่นาค่ะ แล้วก็เจ้าก็มาเฮ็ดห้องน้ำไว้ทางหลังทางข้าง ป๊าดมีแต่ไม้ล้วนๆเลยพี่น้อง นะมีแต่ไม้ มีแต่ไม้มีแต่ไม้แต่ว่าแม่กบบ่กล้าถามราคาเพิ่นดอกพี่น้องคือสิแพงอยู่ เฮ็ดดีคัก เฮ็ดดีคักเฮ็ดดีคักพี่น้องงามคัก ตาฮักแท้ ตาฮักงามๆพี่น้อง แม่กบบ่กล้าไปถ่ายทางในแม่กบบ่ได้ขออนุญาตเพิ่น ค่ะขอถ่ายรอบนอกค่ะพี่น้อง ค่ะ ออกแบบได้ดีมากสวยมาก ค่ะ เนาะ กลางทุ่งนาทางนี้ก็เป็นทุ่งนาฝั่งนี้เป็นทุ่งนา อ้อมรอบเลยเป็นว่าเป็นบ้านกลางทุ่งนาติแม่นบ่อั่นไททัน
แม่น
บ้านหลังนี้เป็นบ้านกลางทุ่งนาติเนาะลูกเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานเป็น
ทงไร่ทงไร่ทงนาแบบ
นั่นอยู่อนามัยค่ะ อยู่โรงบาลน้อยติโรงบาลน้อย ค่ะ
สงบคัก
นี่ค่ะ คือมักแท้วะแม่คือมักแท้จั่งซี้แหมลูก
สงบ สงบแล้วก็
เนาะเป็นตาอยู่เนาะ
ร่มเย็น แม่น ล้อมรอบด้วยทุ่งนา
แต่อยู่พี่น้อง บนแต่บรรยากาศทางนอกเนาะพี่น้องเนาะทางในก็คิดว่าบ่ธรรมดาดอกคิดว่า บรรยากาศร่มรื่นมาก
ฟัง ทางคุณก็มีเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
แม่นค่ะ
สบายสบายเลยโล่งๆ
มันเป็นอยู่กลางทุ่งนาเลยพี่น้อง เข้ามาอีกลึกเติบแต่ว่าก็เริ่มมีพู้น เขาเจ้าก็มาเฮ็ดคอกงัวคอกหยังไว้แถวๆรอบๆนี่ล่ะทางพู้น
ระบบไฟฟ้าก็เข้าถึง
แต่ว่าระบบไฟฟ้าเข้ามาฮอดเบิด
ไฟฟ้าน้ำประปาถึงหมด
ระบบไฟฟ้าเข้ามาฮอดเบิดเลยพี่น้อง
อ๋อตรงนี้เป็นสวน
ค่ะ ระบบไฟฟ้ามาเบิด
มีคอกงัว
มีสวนมีคอกงัวอันนี้น่าสิเลาปลูกต้นอิหยังนี่ต้น ทุเรียนบ่ นี่
จั่งว่า
ต้นทุเรียนต้นบักพร้าว บรรยากาศดีคักพี่น้อง บรรยากาศดี ดีอีหลีพี่น้องมื้อนี้ บ่แดดโอ๊ยมักคักมักคักมักเรือนหลังนี้ มักคักมักคักโอ้ยวาสนาแม่ยายกบเนาะถูกลอตเตอรี่จักใบหนึ่งเด้อพี่น้องจั่งสิได้เฮ็ดนี่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่ได้เลย นี่พี่น้องบ้านแม่ยายกบเลาเคยคิดเลาเคยฝันว่าเลาอยากมีบ้านเรือนไทยน้อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ร่มรื่นคักพี่น้องร่มรื่นร่มรื่น ร่มรื่น ร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่นดีแรงพี่น้องค่ะ นี่พี่น้อง ร่มรื่นดีมาก นี่ปู่เด้อนี่ค่ะเขาจะจัดเป็นสวนทางขึ้นบันได พี่น้อง มีโอ่งน้ำ บ้าน ต้นบักพร้าว พี่น้อง บรรยากาศน่าอยู่คักพี่น้องเข้าไปทางในก็สิเป็นห้องโถงน้อยห้องหนึ่ง ก็ข้างๆนี่คงจะเป็นห้องนอนครับพี่น้อง ค่ะ พี่น้องเราบ่ต้องเอาหลายเนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวสิไปนั่งเล่นกับญาติเพิ่นนั่งคุยกับญาติเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ติดตามเด้อพี่น้องเด้อโอ๊ยงามคักแม่กบมัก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 แม่กบมักมักมัก บอกได้คำเดียวว่ามักเนี่ยแม่กบเคยฝันแบบนี้แหละพี่น้อง แม่กบเคยฝันแบบนี้แหละบ้านเรือนไทยน้อย ป๊อกๆพี่น้อง งามแรงงามแรงถูกใจแม่ยายกบแรงพี่น้อง ถูกใจแม่ยายกบแรงค่ะ ถูกใจคักอ่ะคลิปนี้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปสั้นๆ